สวัสดีค่ะ วันนี้มีดอกไม้แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นดอกคา คาร์เนชั่นนะคะ คาร์เนชั่นเป็นสีออกเหลืองออกส้มๆนะคะ สองสีเนาะ จะเป็นช่อแบบนี้นะคะ ช่อนี้ก็ประมาณสามปอนด์สี่สิบเก้านะคะ แล้วที่เราได้มาก็คือจะเป็นเอ่ออาหารของดอกไม้นะคะอุ๊ยอาหารของดอกไม้ที่เราจะใส่ไปในน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะเอาดอกไม้ใส่ไปนะคะทุกคนคะเขาจะเป็นแบบเอ่อเหมือนลิควิดนะคะ เป็นเป็นน้ำเนาะ แล้วก็จะใส่ลงไปในนี้นะคะ แบบนี้ เราเคยนะคะไปซื้อดอกไม้มาแล้วเขาไม่มีอาอาหารให้ดอกไม้แบบนี้อยู่ได้ไม่นานนะคะ อยู่ได้ไม่นานเราก็เลยเออซื้อแบบนี้จะดีกว่า เพราะว่าดอกไม้ของเรานั้นจะได้อยู่นานๆนะคะทุกคนคะ ที่เรามีเอ่อที่สวนเราก็มีนะคาร์เนชั่นอ่ะ ที่เราเอาไปปลูกอ่ะเนี่ยเราจะตัดตรงนี้ไปอ่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ตัดช่วงนี้แล้วก็ไปชำใส่กระถางอ่ะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันเกิดนะคะ ทุกคนคะแต่ว่าเรามีเยอะแล้วเราก็ไม่อยากปลูกอีกนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่นะ เพราะว่าจะตัดออกนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือกิ่งที่เขาออกมาอย่างเงี้ย เราสามารถตัดเอาไปชำได้นะ เนี่ยค่ะ ติดหมดนะ เพราะว่ามันเกิดง่ายนะคะ ทุกคนค่ะ เกิดง่ายมาก อืม คนที่บอกว่าโอ๊ยปลูกต้นไม้ไม่ติดไม่เชื่อนะคะ เราไม่เชื่อ เพราะว่าทุกคนไม่เคยลองที่แบบว่าใช้ดินที่มันแบบนิ่มๆอะเนาะ บางคนไปใช้ดินแข็งก็ปลูกยากนะคะ จริงๆแล้วทุกดอกไม้หรือว่าต้นไม้อะที่จริงแล้วมันไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิดนะคะ มันไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิด นี่นะคะ มันก็จะมีส่วนที่เขาเรียกว่ากิ่งที่มันออกมาอย่างนี้เนาะ เราก็ตัดออกไป เผื่อเราเอาไปชำเผื่อขยัน เออ เผื่อขยันนะคะ เผื่อขยัน อันนี้จะ อ่า ต้นจะอ่อนหน่อยนึงเนาะ เราก็ตัดออก ตัดออกไปเลย นี่ เยอะเลยอ่ะ เออ เหลืออีกสองสามต้นที่เราเคยตัดออกมาเนาะ เราก็จะไปเพาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เอาออก ที่มันเสียๆเราก็เอาออกไปเนาะ นี่นะคะ เราชอบดอกไม้ เป็นคนที่ชอบดอกไม้นะคะ ดอกทุกดอก ดอกไม้ทุกชนิดคือเราจะชอบหมดเลย อืม เป็นคนที่อยู่กับดอกไม้นะคะ อยู่กับต้นไม้ เป็นคนที่ชอบทำสวน นี่นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะตัดออกอย่างนี้เนาะ เยอะมากเลยเนี่ย ปลูกได้นะคะ ปลูกได้อีก เนี่ย ต้นที่เขาเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ใส่กระถาง เนี่ยนะ เยอะ เนี่ย ต้นสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าเราก็ สามารถเหลือไว้ได้เนาะ เหลือไว้ที่กิ่งดอกไม้ได้ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นช่อที่แตกออกมาเพื่อประดับดอกไม้ได้เนาะ เนี่ย อยากปลูกสีไหนเราก็ซื้อสีนั้นนะคะ แล้วก็ตัดออกแบบนี้ แล้วเราก็ที่เหลือไปปลูกในสวนไม่ยากเลยใช่ไหม นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยดอกไม้ของเรานะคะ นี่ สวยมาก คนสวยๆก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆนะคะ อ้าเข้าข้างตัวเอง โอ้ไปละ บาย